ตอนนี้ไปไหนครับ
ไปพุทธมณฑลสายสามครับ
ไปไหมอ่ะ
หลานเขาส่งปะ
ไปหาของกิน
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่สิบสาม lucky number
จริงวันนี้อ่ะ
ไม่จริงหรอกกูล้อเล่น มานี่
แป๊บนึง
อ่ะมึงมึงมึงเดินเอา
กูจะเป็น director ให้
หมีเข้าไปให้ก่อน
ไม่แต่นี่ถ่ายวิดีโอใช่ไหม
เออมึงก็ถ่าย
เออก็ถ่าย
อันหนึ่ง
เออ
ออกก็รู้ว่าเราไกลกัน ต่างมีวิเช่นกันไม่ได้แต่คิดอยู่ในใจ
เดี๋ยว morning อ่ะเดินไปก่อนเดินไปก่อนเลยแล้วพอเอาไปให้แล้วเดี๋ยวให้ส่งวิ่งตามเข้าไปทีหลัง
อะไรได้บ้างก็ช่วยไป ทำด้วยใจ ให้รู้ว่า เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉันได้แต่มองเธออยู่แค่ไกลๆได้ห่วงใยได้ดูแลเธออยู่แค่ปลายปลายไม่เป็นไร ได้เท่านี้ส่วนเธอนั้นก็กลายเป็นคนที่สายตาฉันเอาไปคบคนนั้นที่ใกล้ตัว
หรือเปล่าครับ
ให้นั่งให้นั่ง
หรือเปล่า หมูใช่ไหมอ๋อมีคนฝากมาให้ครับ
ก็มีคนฝากมาให้แกก็รับไปสิหรือไม่รับฉันรับนะ
รับก็ได้ ค่ะ
หรือเขาให้ผิดคนหรือเปล่าหมูนะหน้าที่นี้แกลองดูสิ เอาปะ เอาปะคนละที
เอาก็ได้
จะถ้าเขาให้ผิดคน
คืนดิ
แล้วเขาจะไปคืนใครเขาว่าไม่รู้
มีเรื่องจะถาม
เธออยู่ห่างช่วยอะไรได้บ้างก็ช่วยไป ทำด้วยใจ ให้รู้ว่า เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉันได้แต่มองเธอ
ยังไม่ได้ไปตอบเลยจะร้องไห้แล้วเนี่ย
อุ้ยทำไมอุ้ไม่ให้คำตอบอะคะ
Yes หรือ No ตอบแค่นี้ก็ได้
อะไร มันต้องคนเยอะๆขนาดนี้วะ
ไม่ได้ยิน เป็นแฟนกับได้ไหม
เป็นเป็นเป็นเถอะ
เป็นเถอะ
แป๊บนึงนะอันนี้อันนี้คืออันนี้คือแบบว่า รำคาญไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้ ไม่ใช่
สรุปเป็นไหม
เป็น
เป็นรักออกไหม
ถามเรามีคนเยอะ
ถึงอ้อมอ้อม
ไปแอบอ่านของคนอื่นเขา
เมื่อกี้ยังบอกเมื่อกี้ยังแบบเกี่ยงเลยนะว่าจะไม่เอาเนาะ
เอาอยู่ดีใครมายื่นให้พี่นันเอาเลยเหรอ หนูก็กลัวเฮ้ยใครวะอะไรอย่างเงี้ย
เอา ก็ถ้าเขาก็เขาชื่อฉันก็เอาเขาก็ระบุชื่ออ่ะ
ถ้าเกิดเขามาผิดอ่ะ
ก็ผิดฉันก็ไม่สนใจก็ฉันชื่อนี้ฉันก็
ไม่เอา
นี้ส่วนเธอนั้นก็กลายเป็นคนที่สายตาสั้นเอาแต่คบคนนั้นที่ใกล้ตัว หวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะตาพลามัวมามองฉัน คนที่ใกล้ ก็พอแล้ว